สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ The Marconi Richness นะคะ มาดูตรวจหน้างานนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนซึ่งทำงานค่อนข้างลำบากนะคะ ทีมช่างก็อาจจะส่งงานไม่ตรงตามงวดงานที่วางแผนตาม progress งานเอาไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขั้นตอนการก่อสร้างของเราอยู่ระหว่าง ที่เข้าแบบต้นเสา ซึ่งณช่วงเวลานี้ก็ฝนตกต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายวันแล้วนะคะ ยังไม่สามารถทำงานต่อได้ ทีนี้ระยะเวลาที่เราต้อง delay การก่อสร้างช่วงช่วงที่เราทำงานช่วงหน้าฝนนะคะ คืออาจจะต้อง delay ไปอย่างน้อยสามสิบวันนะคะ ซึ่งของเราก็โดนขั้นตอนนี้เช่นเดียวกันก็คือ delay นะคะ delay ออกไปแบบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นแบบ ช่วงเวลาที่ ฝนตกนะคะ เราก็มาตรวจดูพื้นที่ หน้างานนะคะ อันนี้เราอยู่ในขั้นตอนของ การเข้าแบบเสา ซึ่งตอนนี้ เทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว วางระบบท่อน้ำดีน้ำเสียด้านใต้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังจะเข้าแบบก็มาติดงาน เข้าแบบไม่ได้นะคะ เข้าแบบเสาไม่ได้ ถ้าเราเข้าแบบเสาเสร็จ step ต่อไปก็คือจะสามารถก่อ ผนังบ้านได้นะคะ ทีนี้เข้าแบบไม่ได้ก็คือจอดยาวค่ะ เจ้าหน้าที่ก่อสร้างก็พักยาวเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศน่าจะเป็นแบบนี้ทั่วประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดว่า step ต่อไปเราสามารถเข้าแบบคานเสร็จ จากนั้นเราก็ก่อผนัง ก่อผนังเสร็จเราก็จะ ทำขึ้น ขึ้นโครงหลังคานะคะ ขึ้นโครงหลังคาเราก็เตรียมมุง มุงเสร็จก็จะ เท เทคาน เทเอ็น ทำผนังอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่กระบวนการฉาบพอดี ตอนนี้ก็เป็นช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้ที่เราวางแผนไว้ก็คือต้องเสร็จช่วงเดือนมีนาคมไปปลายเดือนนะคะ อันนี้ก็อาจจะ delay ไปนะคะสำหรับ The Marconi Richness นะคะ ลูกค้าที่สนใจแล้วก็กำลังตัดสินใจที่จะเข้ามาจองบ้านนะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูนะคะ ที่ The Marconi Richness ถ้ามาตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นในส่วนของขั้นตอนของการก่อสร้างต่างๆ รากฐานนะคะ ว่ารากฐานเป็นยังไงนะคะ อันนี้เรายกคานขึ้นมาสูงมากกว่า ห้าสิบ เซนนะคะ ซึ่งที่เนี่ยพื้นที่จะเป็น landscape ก็คือความสูงต่ำของแต่ละบ้านจะไม่เท่ากันนะคะ ก็ไล่ระดับลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหาบ้านซอยสองนิคมพัฒนาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ The Marconi Richness นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ